Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
สวัสดีดวงตะวัน คืนนี้มีดาวเต็มฟ้าทอประกาย ภาระฉันจึงไม่มีมากมาย พอมีเวลานั่งเขียน ถึงเธอ อยู่สบายไหมตะวัน เราไม่เคยได้เจอกันเลยใช่ไหม ทั้งทั้งที่ฟ้าเดียวกันเหมือนไกล แต่เพราะภาระของเราต่างกัน แม้จะไม่ได้พบเจอเธอ ก็รู้เสมอว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันก็รู้ว่างานเธอหนักเพียงใด เธอต้องดูแลใครๆมากมาย อยากบอกเธอว่าคิดถึง มีฉันซึ่งยังเป็นห่วงเสมอ แม้ฉันไม่รู้เมื่อไรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอทุกคืน แม้จะไม่ได้พบเจอเธอ ก็รู้เสมอว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันก็รู้ว่างานเธอหนักเพียงใด เธอต้องดูแลใครๆมากมาย อยากบอกเธอว่าคิดถึง มีฉันซึ่งยังเป็นห่วงเสมอ แม้ฉันไม่รู้เมื่อไรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอทุกคืน รู้ไว้พระจันทร์ดวงนี้รอพบเจอ แล คิดถึงเธอเหลือเกิน
จดหมายจากพระจันทร์แอนทิติมานะคะ เปิดประตูคลินิกกันในวันนี้เพราะว่ามีจดหมายหลายฉบับ ส่งเข้ามาทางเครื่องมือสื่อสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ถึงคุณหมอหนุ่ย <laughs> เยอะแยะมากมายวันนี้คุณหมออยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะคุณเล็กสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านค่ะวันนี้หมอหนุ่ยมาพร้อมกับความง่วงนอน สาเหตุเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนดึกมากแล้วก็เช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าเลย
ค่ะ
คือช่วงนี้นี่จะยุ่งๆนิดนึงตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เพราะว่าต้องต้องเตรียมตัวไปต่างประเทศ
ค่ะ
วันศุกร์นี้ก็จะบินไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่นู่นหนาวมาก
อือฮึ
หนุ่ยก็ต้องแบบว่าโอ้โหก็ต้อง เตรียมรื้อค้นข้าวของอะไรที่เคยมีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เอาออกมาใช้เช่นพวกโอเวอร์โค้ทสเวตเตอร์อะไรทั้งหลายแหล่อะไรต่อมีอะไรก็เลยเหนื่อยหน่อยนึงค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าวันพุธหน้าคุณหมอก็จะไม่ได้มา
ค่ะก็จะหนีไปหนึ่งครั้งค่ะแต่ว่าแค่ครั้งเดียวเองค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาคุยกันใหม่แล้วก็คงจะมีเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ
อ้อวันนี้มีเรื่องจะโวยให้ฟังล่ะ
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เข้ามาคุณหมอบอกว่าที่
อืม
เฟซบุ๊ก ของคุณหมอเนี่ยมีคำถามเข้ามาเยอะเลยใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นข้อความคำถามที่อาจจะได้คำตอบในวันนี้
อืม อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีก็มีคำตอบก็ก็มีคำตอบให้เดี๋ยวขอขอขอโวยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสายการบินหน่อยนะ
อืม ค่ะ
คือแฟนคุณหมอเนี่ยสามีเนี่ยเขาก็เดินทางไปทำงานที่แอฟริกานะคะเมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะบินกลับมาได้สักสองวันที่แล้วก็เข้าไปกับเพื่อนนะคะ
ค่ะ
ไปกับเพื่อนก็ไปกันสองคนเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า เมื่อสองวันก่อนก็กลับมาถึงเมืองไทยแต่ก็กลับมาแต่ตัวนะคะกระเป๋าไม่ได้ตามมาด้วย
อ้าว
ก็หายไปกระเป๋ากระเป๋าเดินทางหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีก็ปบอกอีกสองวันก็ทางการบินไทยก็โทรศัพท์เข้ามาบอกว่าเออที่เรามานี่เรามาสายการบินเอธิโอเปียนะคะ
อือฮึ
สายการบินเอธิโอเปียจาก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 แอฟริกามาปรากฏว่ากระเป๋าหายกระเป๋าหายเราก็เออเราก็แจ้งแจ้งแจ้งกับทางการที่เขาก็ให้กรอกข้อมูลอะไรอะไรที่สนามบินอ่ะเสร็จแล้วเราก็นั่งรถกลับมาบ้านเราเสร็จแล้วก็อีกสองวันต่อมาก็มีคนก็โทรมาแจ้งว่าก็หากระเป๋าเจอแล้ว
อืม
ก็ก็บอกเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะถ้าส่งมาที่บ้านที่อาจจะไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ปรากฏพอได้กระเป๋ามาปรากฏว่ากระเป๋าของเพื่อนของสามีนะคะ เปิดออกมาก็มีของหาย
อืม
นะคะส่วนอของสามีเนี่ย ก็กระเป๋าก็มีร่องรอยการ การเปิดกุญแจ คือคือเดี๋ยวนี้เขาบอกทางกรมศุลนะทางพวกเจ้ากรมเจ้าท่าอะไรพวกเนี้ย เขาจะมีแบบเขาเขาก็จะมีการตรวจเช็คกระเป๋าเป็นแรนดอมอะแบบว่า เช็คว่าเป็นบางรายสุ่มตรวจสุ่มตรวจเขาจะสุ่มตรวจเป็นบางรายในกระเป๋าใบไหนเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเออมีเออสุ่มสุ่มสุ่มปรากฏว่าของแฟนเนี่ยก็เจอสุ่มตรวจไงเจอสุ่มตรวจเข้าไปปรากฏว่าเวลาเขาสุ่มตรวจเนี่ยเขาก็จะมีกุญแจพิเศษ
สุ่มตรวจอืม อืม
เขาเรียกว่ากุญแจพิเศษซึ่งสามารถเปิดเปิดกระเป๋าได้ทุกใบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งกระเป๋าของแฟนก็จะเจอเจอแบบพอเขาเปิดกระเป๋าแล้วปรากฏว่าเขาไม่ปิดกลับให้
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราได้กระเป๋ากลับมาเนี่ยกระเป๋าเราก็เลยล็อกไม่ได้ เมื่อล็อกไม่ได้เราก็ไม่สามารถจะใช้ได้
อืม
แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้เราก็จะบินไปอีกเนี่ยเราก็ใช้กระเป๋าใบนี้ไม่ได้
อืม
วันนี้ก็ต้องเดือดร้อนมากเลยก็ต้องเอากระเป๋าไปซ่อมก็ไม่รู้ว่าเขาจะซ่อมได้ไหมยังไม่รู้เลยว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า
อืม
ก็เดี๋ยวสาเหตุก็เนี่ยมาจากไอ้พวกกรมศุลกรมเจ้าท่านี่แหละตัวดี
อืม
แล้วก็ที่ของของของเพื่อนเขาหายไปก็โชคดีว่ากระเป๋าของแฟนไม่มีอะไรหายเพราะว่าปกติเขาจะเป็นคนที่ไม่ไว้ของอะไรที่มีค่าไว้ในกระเป๋าอยู่แล้วแล้วก็ไม่เป็นคนที่เดินทางไปทำงานก็ไม่เคยซื้อข้าวซื้อของกลับมาเพราะหมอหนุ่ยสั่งห้ามไม่ซื้อซื้ออะไรกลับมาทั้งนั้นซื้อมาก็เป็นขยะหมดอะค่ะ <laughs> ไม่ใช้
อืม
<laughs> นะคะทีนี้ปรากฏว่าของเพื่อนเขาสิคะหายค่ะรองเท้าดีๆเนี่ยหายไปหมดเลยอยากหมอดูอยากถามว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบให้เนี่ยอันเนี้ย
อืม อืม
แล้วกระเป๋าเราเสียเนี่ยแล้ววันนี้นะเราต้องมานั่งหิ้วกระเป๋านะมันไม่ใช่หิ้วง่ายๆนะหิ้วกระเป๋าไปซ่อมเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่ใช่หิ้วไปหิ้วมาเพราะว่าอีกสองวันเราก็จะเดินทางอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดล็อกของเราอ่ะแต่ไม่ปิดกลับให้เราอ่ะเมื่อไม่ปิดกลับให้เรามันก็เลยค้างกันไว้อย่างนั้นนะล็อกไม่ได้
อืม อืม อืม
นี่ถ้ามีใครมีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยช่วยโทรมาบอกหน่อยเถอะว่าจะให้ทำยังไงเนี่ย <laughs> จะแก้แค้น
เออ
เออนี่แหละ แล้วก็เห็นเมื่อกี้นี้ก็คุยกับอาจารย์สมชายนะ
ค่ะ
ตอนที่อาจารย์สมชายเลิกไปแล้วเมื่อเมื่ออาทิตย์เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยโอ้ตอนนั้นอาจารย์ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ของหายตรึมเลยกระป๋องกระเป๋านี่ก็ถูกรื้อถูกค้นอะไรระหว่างที่เดินทางกลับอะไรอย่างเนี้ยเขาจะเขาเขาจะถูกรื้อค้นตอนเดินทางกลับเพราะเขารู้คนไทยชอบซื้อของ
อืม อืม
ไปซื้อของตามต่างประเทศอะไรๆแบบนี้เสร็จแล้วก็ถูกเปิดถูกถูกเปิดแล้วก็ของของหายหมดเลยหลายคนเลยที่เจออะไรแบบนี้แบบเนี่ยอยากรู้ว่าใครจะรับผิดชอบแล้วเมื่อไหร่จะแก้ไขพวกนี้สักทีนึงชาวต่างชาติก็คงโวยกันมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลใหม่ก็ขึ้นมาแล้วก็แก้ไขให้หน่อยนะคะ
ค่ะ อืม อืม มีหลายเรื่องที่จะต้อง
ค่ะ
รับ เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวคราวนี้หมอหนุ่ยไปออสเตรเลียไม่รู้จะเจอเปล่าเนาะ
คงคงไม่โชคดีขนาดนั้นมั้งคะ <laughs> ก็ขอให้สวัสดิภาพในทุกๆเรื่อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะก็มาถึงเรื่องที่เราจะพูดคุยกัน
อืม เออที่ Facebook ที่ Facebook ก็มีเดี๋ยวตอบคำถามของคุณวิภา
ค่ะ ค่ะ
คุณวิภานี่เขียนมาถามบอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุประมาณขวบกับสามเดือน
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าชอบ ชอบดึงผมตัวเองแล้วก็ตีพี่สาว
อืม
อายุอายุขวบสามเดือนพี่สาวคงจะมาสักสามสี่ขวบมั้งอะไรประมาณนี้เนาะถ้าถ้าถ้าเดาเอานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบหยิกยิงดึงหัวตัวเองดึงดึงผมตัวเองแล้วก็แบบตีพี่สาวอะไรเงี้ยแล้วเวลาโมโหไม่ชอบอกชอบใจอะไรก็จะขว้างปาข้าวของเลยอ่ะขว้างเป้าข้าวของอ่ะคุณแม่ถามบอกว่าจะให้ทำยังไง มนุษย์ก็บอกว่าเออคงต้องเป็นเรื่องยาวนะขอคุยทางวิทยุละกันเผื่อจะเป็นเอ่อพ่อแม่คนอื่นที่เขาลูกมีอาการแบบนี้ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถตอบเป็นการส่วนตัวได้นะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้ ปรากฏว่า เออ เอออ่ะพอดีมาเขามาแก้อะไรเนี่ยไม่สามารถรับ เอส เอ็ม เอส ได้อะค่ะ ค่ะอ่ะโอเคทีนี้ลูกของคุณวิภาเนี่ยนะคะอายุขวบสามเดือนเนี่ยก็เริ่มละแสดงว่าที่อาการแบบนี้เป็นอาการของเด็กที่มีนิสัยเอ่อค่อนข้างจะใจร้อนวู่วามไปนิดนึงนะคะซึ่งก็อาจจะมันก็สาเหตุมันก็มีหลายอย่างนะคะอันที่หนึ่งก็เป็นทางพันธุกรรมหรือเปล่านะคะคุณพ่อหรือคุณแม่คนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเอ่อโมโหง่าย
อืม อือฮึ
วู่วามง่าย
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็แต่ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่คนใดคนหนึ่งหรือว่าทั้งสองคนหรือใครก็ตามเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนอารมณ์วู่วามเนี่ยมันก็แก้ไขได้นะคะ
อือฮึ
ด้วยการที่พ่อแม่ก็ต้องแบบเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่าได้แสดงอาการอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวโมโหง่ายให้ลูกเห็น
อืม
เพราะว่าเด็กวัยนี้เนี่ยจะเป็นวัยที่กำลังเรียนแบบทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะคะเอ่อเคยสังเกตไหมคะคุณเล็กขาเวลาที่เอ่อพ่อแม่บางคนเนี่ยชอบอุ้มลูกกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาลูกหกล้มอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็จะเอามือไปตีเก้าอี้
อ่า
นะแบบตีพื้น
เคยเห็นค่ะ
นะแบบนี่แน่นี่แน่มาทำลูกเราเจ็บอะไรอะไรแบบเนี้ยเด็กก็จะมีพฤติกรรมเลียนแบบว่าต่อไปถ้าไม่พอใจอะไรฉันก็จะตี
อืม อือฮึ
นะคะอันที่หนึ่งก็คือเพราะนั้นพ่อแม่เนี่ยจะต้องไม่แสดงพฤติกรรมอะไรอย่างนี้หรือพ่อแม่ไม่ชอบใจอะไรบางทีก็เพี้ยเพี้ยเพี้ยอาจจะเพี้ยเบาๆอะนะคะแต่เด็กเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอ้ออ่าเวลาไม่พอใจอะไรก็ต้องเพี้ยอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่พอใจพี่เขาหรือว่าอะไรต่อไม่อะไรเวลาเขาโมโหอาจจะเป็นเพราะโดยสายเลือดก็มีเอ่อเป็นคนขี้โมโหอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะแสดงอย่างที่ผู้ใหญ่แสดง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อาจจะไม่ใช่พ่อแม่แสดงก็ได้ค่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านซึ่งสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยคอยคอยระแวดระวังให้นิดนึงนะคะว่าอย่าแสดงอาการฉุนเฉียวโมโหง่ายหรือว่าแสดงอาการรุนแรงก้าวร้าวทางทางการกระทำเนี่ยให้เด็กเห็นเพราะเด็กจะเลียนแบบ
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าเด็กเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่ก็อยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าลูกไม่พอใจถ้าลูกไม่พอใจไม่พอใจอะไรก็แสดงว่าลูกอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้อ่ะไม่ได้ดังใจลูกอ่ะใช่ไหมฮะก็ถึงได้เคลื่องขว้างปาข้าวของอะไรต่อมีอะไรเนี่ยพ่อแม่ต้องไม่ให้รางวัลด้วยการหยิบยื่นสิ่งที่เขาให้เด็ดขาด
ค่ะ อืม
คือจะต้องแบบว่าเมื่อเด็กทำแบบนี้ต้องไม่ใส่ใจเลยค่ะทำเป็นไม่สนใจคือเราอาจจะแอบมองห่างๆแต่อย่าแอบมองให้เขารู้ว่าเราแอบมอง <laughs> อย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสนใจอีกหน่อยเขาก็จะเลิกทำเองเพราะว่าถ้าทำไปแล้วไม่ได้อะไรเขาก็เลิกทำเองเจ็บตัวเปล่าๆนะเอามือไปตีคนนู้นตีนี้มือก็เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยหรือขว้างปาเข้าของอะไรก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องหยุดพฤติกรรมนั้นถ้าพฤติกรรมนั้นมันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆต้องหยุดพฤติกรรมนั้นทันทีอย่างเช่นเขาขว้างปาเข้าของเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องจับเด็กขึ้นมาพูดคุยกันเลยให้เขาหยุดทำเลยแบบว่าจับมือเด็กไม่ให้ทำแบบนั้นแต่ไม่ใช่ไปตีเด็ก เพราะถ้าหากว่าพอเด็กทำอย่างนี้ปั๊บเราไปตีเด็กเนี่ยเด็กก็จะเลียนแบบเลยค่ะบอกว่าเออโอเคพ่อแม่ไม่พอใจฉันพ่อแม่ตีฉันเพราะฉะนั้นต่อไปฉันไม่พอใจใครฉันก็ตีได้เหมือนกัน
อืม
นะคะเราไม่ตีเราไม่ใช้อารมณ์ วู่วามตอบตอบตอบโต้นะคะแต่เราจะต้องหยุดเขาหยุดพฤติกรรมของเขาด้วยการจับเขานั่งนิ่งๆเลยนะคะอาจจะแบบว่า เออเด็กวัยอย่างนี้นี่บางทีเราอาจจะทำเอาได้ที่เราเคยบอกให้ให้นั่งนั่งเอ่อ <laughs> เข้าเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยนั่งเข้ามุมนั่งมันเก้าอี้เข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะต้องพ่อแม่ต้องมีท่าทีที่
เข้ามุมอืม
เด็ดขาด
ค่ะ
ไม่ใช่ท่าทีอ่อนแอทำให้เด็กเนี่ยไม่กลัวเกรงอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าเด็กเด็กเนี่ยวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่เขาจะต้องเชื่อฟังเราเราเขาจะต้องอยู่ในโอวาทของเราเราจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจปกครองเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องบอกลูกเลยบอกว่าทำลูกทำแบบนี้ไม่ได้
อือฮึ
ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องมีการลงโทษลงโทษนี่เราก็จะไม่ใช้การตีหรือหรือใช้วิธีรุนแรงเพราะเด็กก็จะเลียนแบบอีกแต่อาจจะลงโทษด้วยการไม่ใส่ใจไม่สนใจอยากได้อะไรก็จะไม่ให้นะคะและเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากว่าเด็กเนี่ย ใช้วิธีที่นุ่มนวลขึ้นอะไรขึ้นเราก็ชมเชยเด็กแล้วก็อาจจะให้สิ่งที่เขาต้องการแต่ห้ามให้สิ่งในในสิ่งที่เขาต้องการเด็ดขาดเลยเวลาที่เขาแสดงอาการแบบนี้
อืม
แล้วก็จะดีเองนะคะ
ค่ะ
แล้วเด็กก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่ แสดงท่าทีที่ยั่วยุเด็กคือเด็กคนไหนเนี่ยคือพื้นพื้นฐานอารมณ์ของเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะนะคุณเล็กนะพื้นฐานเด็กอารมณ์บางคนก็เนี่ยเป็นคนวู่วามใจร้อนโมโหง่ายอะไรแบบเนี้ยพ่อแม่ก็อย่าไปยั่วอารมณ์เด็กมากนักเช่นเด็กเด็กเช่นเด็กกำลังดูการ์ตูนดีๆอยู่เงี้ยพ่อแม่ก็ไปปิดทีวีค่ะนะอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เด็กกำลังอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ก็ไปแย่งหนังสือการ์ตูนเขาเอามาซะอะไรแบบเนี้ย ถือว่าเป็นการยั่วยุเด็กอะยั่วยุอารมณ์อะไรแบบนี้ซึ่งก็จะทำให้เด็กเนี่ยแบบว่าโมโหฉุนเฉียวบ่อยๆพอเป็นบ่อยๆเด็กก็จะเคยชินเคยชินกับการการมีอารมณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึค่ะ
อย่างที่บอกว่า spoil มากๆก็ก็คือถ้าเราใจใจดีกับลูกมากๆเข้าบางครั้งเนี่ยก็เหมือนกับเรา spoil ลูกคือทำลายลูกไปในตัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็หวังว่าคงจะได้ตอบคำถามคุณวิภานะคะถ้ามีอะไรก็เข้ามา Facebook ใหม่นะคะ
ค่ะคุณตู่อยู่ในสายค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะคุณตู่คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ่อที่เคยโทรมาว่าถามปรึกษาคุณหมอที่ตอนนั้นที่ตรวจไปว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไปฟังผลแล้วว่าเป็นมะเร็งแล้วก็ผ่าตัดแล้ว
เออไปฟังผลที่ไหนนะคะ
ฟังผลที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะค่ะตกลงเป็นมะเร็งที่ไหนนะคะ
ค่ะ ที่เต้านมค่ะ
อ๋อตกลงเป็นแล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วขนาดเท่าไหร่คะ
สามเซนนะคะแต่คุณหมอก็ยังไม่ได้พูดอะไรว่ามันลามไปถึงไหนแล้ว
สามเซน
ค่ะ
ผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะผ่าตัดแล้วแต่
ผ่าตัดแล้วคุณหมอต้องบอกสิคะว่ามันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วหรือยัง
ค่ะตอนเนี้ย น่าจะลามมาเพราะว่าเขามีสายกลับมาที่บ้านด้วยเนี่ยค่ะสายสายที่แบบว่าดูดต่อน้ำเหลืองอะค่ะ
อ๋อปกตินี่ผ่านหลังผ่าตัดเขาก็จะมีสายนะคะ
ค่ะ
คือบางคนเขาไม่ให้อยู่โรงพยาบาลนานๆเพราะว่าเตียงมันเต็มอะค่ะบางทีเขาก็ให้กลับมาไว้ที่บ้านก็เอาสายใส่ท่อไว้สายหมายถึงว่าสายนี่เวลาตัดพอตัดเต้านมอะไรอย่างเงี้ยเขามีการเสริมเต้านมด้วยเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ไม่ได้เสริมค่ะ
อ๋อไม่ได้เสริมใช่ไหมตัดทิ้งไปเลยเออก็ดีสบายดีทีนี้เวลาตัดเต้านมเออถ้าพ่อเสริมเต้านมเนี่ยหัวสายมันจะทิ้งไว้นานทีเดียวละประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ตัดไม่ไม่ได้เสริมเต้านมใหม่นี่บางทีอีกแป๊บเดียวมันก็แห้งหมดแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันจะมีน้ำเลือดซึ่งค้างๆอยู่ข้างในอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้หมอก็นัดไปเอาออกค่ะ
ซึ่งคุณหมอเขาก็จะนัดไปนัดไปเอาออกอะไรเงี้ยเพราะเมื่อไหร่มันแห้งแล้วเขาก็จะนัดเอาออกอะนะคะอันนี้อันนี้ทีนี้ทีนี้ก็ไม่ได้ความจริงอ่ะคุณน่าจะถามคุณหมอตอนหลังผ่าตัดเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยคือปกติเนี่ยเวลาเขาผ่าตัดเอ่อเอ่อก้อนก้อนมะเร็งเนี่ยนะคะของคุณอย่างสามเซนเนี่ยถือว่าอยู่
ค่ะ
stage หนึ่ง
ค่ะ
อยู่ขั้นที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่งนี่หมายถึงว่าเอ่ออาเอ่อ น้อยกว่าห้าเซน
อ๋อค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าคุณสามเซนเนี่ยมันก็ยังน้อยกว่าห้าเซนใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเลยห้าเซนก็เป็นขั้นที่สอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ถ้าหากว่ามันลามเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วไม่ว่าจะต่อมน้ำเหลืองหนึ่งต่อมหรือสองต่อมหรือกี่ต่อมก็แล้วแต่เขาถือว่าเป็นขั้นที่สาม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะแต่ถ้าหากลามไปอวัยวะอื่นนอกเหนือจากเต้านมเช่นไปที่ตับไปที่ปอดไปที่กระดูกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าขั้นสี่หรือขั้นสุดท้าย
ค่ะค่ะ
นะคะการรักษาก็จะแตกต่างกันคือยาหยูกที่ให้ก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะคะทีนี้เอ่ออย่างสมมุติว่าสมมุติว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นขั้นหนึ่งนะคะยังไม่ได้ไปที่เอ่อที่ต่อมน้ำเหลือง
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือเวลาที่เขาผ่าตัดเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาผ่าตัดเนี่ยหมอเขาจะเลาะเอาต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
ต่อมที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะใกล้ที่สุดอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ใกล้ที่สุดมาดูก่อนนะคะถ้าต่อมน้ำเหลืองที่อยู่แล้วแล้วข้อในระหว่างที่กำลังผ่าตัดที่เรากำลังสลบสลายอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
พอเขาตัดต่อมน้ำเหลืองออกมาปั๊บเนี่ยนะเขาจะส่งไปตรวจ เขาเรียกว่าทำเรียกว่าทำ
อืมค่ะ
frozen section นะนะคะภาษาหมอเขาเรียก
ค่ะค่ะ
frozen section คือ
ค่ะ
คือไปตรวจเซลล์มะเร็งณตอนนั้นเลยค่ะได้ผลภายในประมาณสิบห้านาทีเองค่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้วพอสิบห้านาทีกลับมาเนี่ยปรากฏว่าสมมติว่าเกิดมีมะเร็งเกิดมะเร็งไปที่เต้าต่อมน้ำเหลืองเขาก็จะเลาะต่อมน้ำเหลืองหมดทุกต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ตรงรักแร้ที่อยู่ตรงแขนที่อยู่ตรงบริเวณหน้าอกลิ้นปี่แบบเขาจะเลาะหมดเลยซึ่งจะใช้เวลานานมากในการผ่าตัดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาต้องเลาะหมดเพราะว่าเพราะหากว่าต่อมน้ำเหลืองอยู่ใกล้ๆมันมีนี่ไกลๆมันก็น่าจะมีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเลาะออกหมดเลยเพื่อจะได้
ค่ะค่ะ
การรักษาต่อขั้นตอนต่อไปจะได้ง่ายขึ้นนะคะคือมะเร็งจะได้น้อยลงนะคะ
อืมค่ะค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาผ่าตัดเอาต่อมมะเร็งที่อยู่ใกล้ๆประมาณ สองสาม ต่อมไปเนี่ยไปตรวจดูแล้วพบว่ามันมันไม่มีเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไอ้ที่อยู่ไกลๆมันก็ไม่น่าจะมี
อ๋อมันไม่น่าจะไปถึง
เพราะถ้ามันจะมีมันต้องผ่านทางนี้ก่อน
ค่ะ
ผ่านผ่านไอ้ต่อมนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีปั๊บเขาก็จะไม่ผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองออกค่ะเขาก็ตัดออกแค่ไอ้สามอันที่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 ผ่าตอนแรกอะค่ะเพราะต่อมน้ำเหลืองเรามีเยอะค่ะตั้งสิบยี่สิบอันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตัดหมดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราตัดต่อมน้ำเหลืองออกหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผลข้างเคียงมันมีตรงที่ว่า แขนแขนจะบวมค่ะ
อ๋อค่ะ
หลังผ่าตัดเนี่ยแขนจะบวมมากเพราะว่าเลือดที่อยู่ปลายมือปลายมือปลายนิ้วมือเราอ่ะ
ค่ะ
มันมัน ต่อมน้ำเหลืองมันถูกตัดแล้วมันก็ไม่สามารถจะวิ่งเข้าสู่หัวใจได้อะค่ะมือก็เลยบวมอะค่ะน้ำเหลืองมันจะไปคั่งอยู่อะค่ะน้ำเหลืองมันต่อมน้ำเหลืองมันถูกตัดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้น้ำเหลืองมันไม่สามารถจะวิ่งเข้ามาที่ต่อมน้ำเหลืองได้อะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยมือไม้จะบวมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดนี่คุณหมอเขาจะแนะนำให้บริหารแขนให้วก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ยกแขนอะไรเงี้ยแต่ถึงแม้จะตัดไปแค่สาม
ค่ะ
ตัดไปแค่สามเอ่อสามต่อมก็ต้องก็ต้องทำเหมือนกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีอาการไหลติด
ค่ะ อืมค่ะ
คือถ้าเราเราไม่ยกแขนยกอะไรเลยอีกหน่อยเดี๋ยวจะไหลติดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบริหารด้วยการเอ่อยกแขนวงทำเป็นวงกลมอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องถามคุณหมอก่อนนะคะว่าของคุณเนี่ยเป็นขั้นหนึ่งหรือว่าขั้นสาม
อ๋อมัน ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยว
คือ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 ของคุณคงไม่เป็นขั้นสองเพราะว่าขั้นสองนี่มันต้องเอ่อมากกว่าห้าเซนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของคุณสามเซนนะก็คือขั้นหนึ่งแต่ถ้าเผื่อมันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็แสดงว่าเป็นขั้นสาม
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะคะทีนี้การรักษาการรักษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วอันที่หนึ่งก็คือตัดเต้านมทิ้ง
ค่ะ
ถ้าหากเราตัดเฉพาะก้อนนะคะส่วนใหญ่ถ้าตัดบางคนเนี่ยถ้าหากว่ามันยังไม่ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองบางทีหมออาจจะตัดทั้งตัดเฉพาะก้อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญของคุณเนี่ยสามเซนเนี่ยหมอคิดว่าตัดเต้านมออกดีกว่าเพราะมันอาจจะแบบตัดเต้าตัดตัดก้อนเนื้อออกสามเซนเขาต้องเผื่อไว้อีกสองเซนหมายถึงว่า
อืม
ต้องตัดเนื้อให้มันล้อมรอบล้อมรอบก้อนอันเนี้ย
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มมาอีกสองเซนเพื่อให้ปลอดภัย
อืมค่ะ
ทีนี้มันก็จะกลายเป็นห้าเซนเจ็ดเซนนะถ้าโดยรอบสมมติมันสามเซนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยรอบก็ต้องเพิ่มมาอีกเป็นเจ็ดเซนซึ่งมันก็จะใหญ่มาก
เออค่ะ
สู้ตัด สู้ตัดเต้านมทิ้งไปเลยดีกว่า <laughs> ง่ายง่ายกว่านะคะ
<laughs> แต่ทีนี้จะถามคุณหมอว่าแล้วอาหารที่เราจะต้องรับประทานนี่มันมีพวกอะไรบ้างคะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อทีนี้ทีนี้ส่วนการรักษานี่คุณหมอเอ่อเคลียร์หรือยังคะหมายถึงคุณหมอ
ค่ะ เขาจะนัดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
คุณหมอเขานัดไปทำคีโมอะไรเปล่าคะ
ยังเลยค่ะ
ยังใช่ไหมคะค่ะไปเดี๋ยวพอแผลแห้งแล้วเขาก็คงจะเริ่มอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสามเซนนี่หมอคิดว่าเขาจะเริ่มทำเขาจะทำอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะต้องก็ต้องดูว่าถ้าหากมันไปต่อมน้ำเหลืองก็คีโมก็อาจจะต้องแรงนิดนึงอีกอย่างเขาก็ต้องเอาเซลล์มะเร็งนี่ไปตรวจดูนิดนึงอะค่ะว่าเป็นเซลล์ชนิดไหนรุนแรงหรือว่าไม่รุนแรงถ้าไม่รุนแรงก็กินยาก็ถูกหน่อยแต่ถ้าหากรุนแรงก็อาจจะต้องใช้ยาแพงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อแต่ว่าถ้าเป็นข้าราชการหรือว่าอะไรเบิกได้อะค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้ทีนี้อาหารการกินของเราเนี่ยนะคะคือช่วงนี้หลังผ่าตัดเนี่ยเราก็กินเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรากินทุกอย่างเลยค่ะกินอาหารห้าหมู่หลักนะคะกินโปรตีนกินแป้งกินอะไรกินนมกินไข่อะไรกินได้ทุกอย่างเลยค่ะกินเนื้อสัตว์กินอะไรต้องเตรียมตัวเลยสำหรับคีโมเพราะว่าคีโมเนี่ยเดี๋ยวถ้าหากร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ยนะคีโมมันไปทำลายร่างกายเราเราจะอ่อนแอมากเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนช่วงที่กำลังให้คีโมหรือว่ากำลังหลังผ่าตัดเนี่ยกินด้วยทุกอย่างเลยค่ะอยากกินอะไรกินเข้าไป
ค่ะ
นะทานอาหารที่มีประโยชน์ทานเยอะๆน้ำหนักจะขึ้นช่างนะคะนะคะคนเอ่อคนเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ตายเพราะน้ำหนักขึ้นนะคะตายเพราะน้ำหนักลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะอาจารย์พูดใส่กรอกหูหมัวหมอตลอดเวลาเลยค่ะบอกว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ยจะตายเพราะว่าเพราะว่าผอมตาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกินเข้าไปเยอะๆค่ะอ้วนๆรับรองเลยค่ะไม่ตายจากมะเร็งแน่นอนนะคะเพราะนั้นอยากทานอะไรทานหมดทุกอย่างอาหารที่มีประโยชน์อะไรบอกเลยค่ะสั่งเลยตอนนี้คุณจะเป็นเจ้าหญิงเลยล่ะพรรคพวกเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดเขาจะรีบเอามาให้คุณทานเลยหามาให้เลยนะคะทานทุกอย่างเลยอยากทานอะไรทานผลมงผลไม้อะไรแต่ช่วงที่ให้ให้คีโมเนี่ยมันก็จะมีข้อห้ามนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
คือว่าเวลาสมมติว่าให้คีโมแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำลง
ค่ะ
เราจะติดเชื้อง่ายอันที่หนึ่งเนี่ยไม่ควรจะออกนอกบ้านไปไหนบ่อยๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะในที่ชุมชนนะคะเช่นไปรถไฟฟ้าหรือไปไหนที่มันมีฝุ่นละอองหรือมีอะไรเพราะว่าเชื้อโรคเราหายใจเข้าไปเราจะติดเชื้อได้ง่ายมากเลย
ค่ะ ค่ะ
พยายามอยู่บ้านดีที่สุดอะแล้วก็ทำบ้านให้สะอาดสะอ้านนะคะ
ค่ะ
อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครเป็นหวัดใครเป็นอะไรห้ามไม่ให้ใครมาเยี่ยมบ่อยๆนะเพื่อพวกเพื่อนฝูงอยากมาเยี่ยมบอกไม่ต้องเยี่ยมโทรมาคุยเฉยๆพอแล้วก็แบบไม่งั้นแล้วหายใจเออมาเยี่ยมบ่อยๆก็เอาเชื้อโรคมาติดเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่อันที่สองก็คือเรื่องอาหารเนี่ยนะคะอาหารที่จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายคือพวกอาหารทะเลกับพวกผักสดผลไม้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผักสดกับผลไม้เราห้ามทานตอนช่วงให้คีโมแต่ตอนนี้ยังไม่ให้คีโมนะทานได้
ช่วง ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามให้คีโมแล้วเนี่ยเอ่อเอ่อภูมิต้านทานต่ำเนี่ยผลไม้นี่ห้ามทานเลยนะคะ
ค่ะ
ผลไม้ห้ามทานเพราะผลไม้นี่เชื้อโรคเยอะ นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผักสดก็ห้ามทานค่ะแต่ให้ทานผักต้มได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอาผักมาต้มทานทุกอย่างจับชงจับฉ่ายอะไรเงี้ยทานได้หมดผักผักสดกับผลไม้ห้ามอีกอย่างที่ห้ามห้ามห้ามทันทีเลยคืออาหารทะเล
อืม ค่ะอ๋อ
อาหารทะเลนี่แบบว่าเชื้อโรคเยอะมากเลยค่ะถ้ากินอาหารอะไรที่ต้มสุกอย่าไปกินของดิบๆปลาดงปลาดิบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เอา
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วนอกแล้วก็ไม่มีจำกัดนะคะว่าเลิกต้องไม่กินเนื้อสัตว์ต้องไม่อะไรต่อมีอะไรไม่มีอาหารเสริมอะไรต่างๆก็ไม่จำเป็นอันนี้คือ
อ๋อ
คือคือหมอหนุ่ยบอกเอ่อวิธีรักษาแบบแพทย์สมัยใหม่นะคะ
ค่ะ
แพทย์สมัยใหม่ไม่ได้แบบแพทย์แพทย์เดี๋ยวนี้เขามีแพทย์ทางเลือกเยอะแยะชีวจิตบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างซึ่งซึ่ง อันนั้นหมายถึงอันนั้นเนี่ยแบบบางคนคนไข้บางคนซึ่งเขาอยู่ในระยะสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งหมอทางด้านสมัยใหม่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้บ้างแล้วอย่างเงี้ยเขาจะไปเลือกทางนู้นก็แล้วไปแต่สำหรับคนที่อยู่ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะรักษาด้วยแพทย์สมัยใหม่เนี่ยมันมีโอกาสหายขาดได้ค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะเพื่อนคุณหมอเองนะถืออยู่ขั้นสามนะไปกระดูกไปตับไปปอดแล้วรักษามาสิบห้าปีแล้วยังไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะมีอะไรโทรมา
ค่ะ
ค่ะ
ถามนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้คุณตู่หายวันหายคืนแล้วก็หายเร็วๆนะคะ กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ